สองขั้นตอนนะคะ ก็คือว่าตอนเดี๋ยวเนี่ยเราจะครั้งแรกที่เรา จะลำดับเหตุการณ์ก็คือว่า ใครต้องการเบอร์หนึ่งยกมือ
ลำดับที่หนึ่ง ชื่อ จับลูกที่สองเดี๋ยวเอ๊ะวีรชนทั้งสองใบหรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวดูก่อน
ตั้งวรชัยค่ะ ค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ
ตามนี้นะครับ จับแล้วถือไว้
นี้ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบด้วยนะครับท่านจะได้รู้ขั้นตอนในการรับสมัคร ไหม
ค่ะโชคดีนะคะ